สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์ทุกท่านนะครับ วันนี้ซันดาฟาร์มก็มีความรู้ข้างคอกมานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี อีกวันหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มีพี่น้องถามกันมามากมายว่า ยาต่างๆที่เราจะฉีดให้วัวควายเนี่ย เราสามารถผสมกันในสลิงเดียวได้ไหมเพราะว่าถ้าฉีดหลายสลิงสงสารวัวสงสารควายนะครับ นะฮะก็ ผมก็แนะนำพี่น้องไปนะครับว่าถ้าขี้เกียจขนาดนั้นก็ให้เลิกเลี้ยงซะนะครับให้เลิกเลี้ยงซะอย่าไปเลี้ยงเลยนะความขี้เกียจในตัวท่านเยอะเกินไปไม่เหมาะสำหรับอาชีพเลี้ยงสัตว์ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้นะครับพี่น้อง ยาแต่ละอย่างยาบางตัวเป็นน้ำมัน ยาบางตัวเป็นน้ำกลั่น ยาบางชนิดนะมีสีเข้มข้น มันออกฤทธิ์แตกต่างกันถ้าเราจะไปฉีดรวมกันเข็มเดียว มันจะทำให้สัตว์เลี้ยง เป็นแผลเป็นฝีอักเสบได้ เน่าได้ช็อกตายได้ นะครับเอ่อเรื่องช็อกตายนี้คงไม่ตายนะครับแต่มันจะเน่า นะมันจะเน่ามันจะทำให้เกิดแผลแน่นอนนะครับมันจะทำให้เกิดแผลเกิดฝีอะไรต่างๆ จะขี้เกียจไปถึงไหนล่ะครับหรือว่าจะประหยัดกันไปถึงไหน ไม่เข้าใจเลยครับไม่เข้าใจนะ จะต้องมีคำถามเช่นนี้มาเกือบทุกวันนะครับ <laughs> มีคำถามเช่นนี้มาเกือบทุกวันนะบางคนก็บอกว่าดูคลิปซันดาฟาร์มเรียบร้อยละเอียดแล้วนะครับแต่โทรมาถามว่า ยาผสมกันฉีดเข็มเดียวได้ไหมไม่รู้ไปดูคลิปท่าไหนนะไปรู้ไปนั่งดูคลิปอยู่สวรรค์ไหนนะสวรรค์วิมานไหนก็ไม่รู้นะครับแม่ ยิ่งนานวันไปยิ่งเครียดกับพี่น้องนะครับ กับคนที่ บัวมันมีสี่เหล่าแต่ไอเหล่าสุดท้ายที่โทรมานี่ไม่รู้มันอยู่เหล่าไหนนะครับมันไม่ใช่อยู่ในตมนะมันอยู่ในในนรกเลยมั้ง <laughs> ไม่อยู่ในเหวเลยมั้งนะครับมันไม่ใช่อะครับโอ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับไม่รู้ก็อย่าไม่รู้ซะเลยนะ ยูทูบเบอร์ก็มีบอกเยอะแยะเขาก็มีเล่าเยอะแยะช่องหมอก็เยอะแยะนะครับอย่าไปผสมกันครับพี่น้องที่ผมพูดแรงๆนี้ผมอยากจะให้พี่น้องจำให้แม่นเท่านั้นนะครับ นะอยากจะให้จำให้แม่นว่าถ้าผสมยาแล้วซันดาฟาร์มด่าแน่นอนนะครับซันดาฟาร์มตำหนิรุนแรงแน่นอนนะยิ่งกว่าบัวตีเหล่าอีกนะอยู่ในขุมนรกเลยนะพวกนี้นะไอ้พวกที่ผสมยาฉีดเนี่ยที่ไอ้พวกที่คิดนะครับคิดว่าจะผสมยาฉีด คนไม่รู้ไม่ว่ากันนะครับไม่รู้ก็คือไม่รู้นะแต่ ไม่รู้แล้วไม่ยอมศึกษาแล้วลงมือปฏิบัติลงมือผสมยาฉีดเนี่ยมันอันตรายนะครับพี่น้องยาควรจะดูให้ ไม่ควรผสมนะครับ ไม่ใช่ไม่ควรผสม ไม่ให้ผสมเลยนะ จะประหยัดไปถึงไหน จะขี้เกียจขี้ค้านไปถึงไหนครับนะ เอ่อถ้าอย่างนั้นเลิกเลี้ยงนะครับ ซันดาฟาร์มแนะนำให้เลิกเลี้ยงไปเลย อย่าไปเลี้ยงครับนะถูกใจก็กดไลค์ ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องดูนะครับ <laughs> ช่องของซันดาฟาร์มเป็นช่องเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่ช่องหมอนะครับ ไม่พูดไม่มีการมานั่งเอาใจใครทั้งนั้นนะครับ ถูกว่าถูกไม่ถูกว่าไม่ถูกดีว่าดีไม่ดีว่าไม่ดี รู้บอกรู้ไม่รู้บอกไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ร่ำเรียนไม่ได้เป็นหมอนะครับเป็นคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพูดจาตรงๆนะครับ มีอะไรเปิดเผยกันตรงๆ ไม่ไม่อ้อมไม่ค้อม เพราะฉะนั้นไม่ดัดจริตด้วยครับนะยาผสมยาฉีดเด็ดขาดนะครับ พี่น้องครับถ้าไม่อยากเสียใจ ถ้าไม่อยากเสียค่ารักษาพยาบาล สวัสดีครับ